United States Heavy Tank T14 หรือรถถังหนัก T14 ของสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการ Captain O Story และในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักเกี่ยวกับเทคโนโลยีสงครามที่ใช้อยู่ในยุคของสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่มีชื่อว่ารถถังหนัก T14 ของสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับ ประวัติรถถังหนัก T14 ของสหรัฐอเมริกา ย้อนกลับไปในอดีตในยุคของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในช่วงเวลาต้นๆของสงคราม ในช่วงระยะเวลานี้สงครามโลกครั้งที่ 2 กำลังดำเนินอยู่อย่างดุเดือด และเป็นช่วงก้าวผ่านและมีการพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารมากมาย ทั้งฝ่ายอักษะและฝ่ายสัมพันธมิตร โดยในส่วนของฝ่ายสัมพันธมิตร พวกเขาได้มีการปรึกษาหารือและแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหารมากมาย และพัฒนาโครงการต่างๆร่วมกัน โดยหนึ่งในนั้นคือรถถังซึ่งเป็นโครงการร่วมกันระหว่างสองประเทศขึ้นไป อย่างโครงการรถถังหนัก T14 นั่นเอง โดยในช่วงปีค.ศ. 1941 เจ้าหน้าที่หัวหน้ากรมสรรพาวุธของสหรัฐอเมริกา ได้มาเยือนยังประเทศอังกฤษ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์แนวคิดในการพัฒนารถถังในอนาคต ท่ามกลางสงครามโลกครั้งที่ 2 เพื่อพัฒนาแนวคิดและให้รถถังนั้นมีความสามารถในการหุ้มเกราะหนา ติดตั้งอาวุธ และมีประสิทธิภาพมากกว่ารถถังของอังกฤษ อย่างรถถังเชอร์ชิลของอังกฤษนั่นเองครับ ในส่วนของการออกแบบของเกราะรถถังหนัก T14 เกราะของรถถังหนัก T14 ถูกออกแบบมาให้มีความหนาเป็นอย่างมาก รวมทั้งถูกออกแบบให้เกราะนั้นมีความลาดเอียง เพื่อให้เกราะนั้นสามารถสะท้อนกระสุนจากฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเอง ทำให้เมื่อรถถัง T14 สร้างเสร็จและนำลงไปทดสอบในสนามทดสอบ ในปีค.ศ. 1944 แสดงให้เห็นว่ารถถังหนัก T14 นั้น มีน้ำหนักที่มากเกินไป และไม่สามารถนำไปใช้ในภูมิประเทศจริงได้ สำหรับในการใช้งานจริงนั่นเองครับ จึงส่งผลให้โครงการรถถังหนัก T14 นั้นหยุดลง และไม่ได้รับการพัฒนาต่อนั่นเองครับ อย่างไรก็ตาม โครงการรถถังหนัก T14 เป็นโครงการที่ไม่ประสบความสำเร็จของสหรัฐอเมริกามากนัก อันมาจากปัญหาต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับรถถังหนัก T14 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำหนัก ความเร็ว หรืออาวุธต่างๆนั่นเองครับ ส่งผลให้โครงการรถถังหนัก T14 นั้นไม่ได้รับการพัฒนาต่อ แต่อย่างไรก็ตาม โครงการรถถังหนัก T14 นั้นก็ถือเป็นโครงการนำไปสู่การพัฒนารถถัง T20 ของสหรัฐอเมริกานั่นเองครับในเวลาต่อมา และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของรถถังหนัก T14 นั่นเองครับผม ข้อมูลของการผลิตรถถังหนัก T14 มีการคาดการณ์ว่ารถถังหนัก T14 นั้นถูกผลิตออกมาเพียงแค่ 2 คันเท่านั้น โดยบริษัทผู้ผลิตคืออเมริกา Locomotive Company ซึ่งได้ผลิตรถถัง T14 ออกมาเพียงแค่ 2 คันเท่านั้น โดยคันแรกถูกทดสอบที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และคันที่ 2 ถูกส่งไปทดสอบที่ประเทศอังกฤษนั่นเองครับ และนี่คือประวัติของรถถังหนัก T14 นั่นเองครับผม ในส่วนของข้อมูลพลประจำรถของรถถังหนัก T14 รถถังหนัก T14 ใช้พลประจำรถทั้งหมด 5 นาย ได้แก่ผู้บังคับบัญชาการรถถัง พลขับ พลปืน พลบรรจุกระสุน และผู้ช่วยพลขับ รวมทั้งสิ้นทั้งหมด 5 นาย ต่อรถถัง T14 1 คันนั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลอาวุธของรถถังหนัก T14 รถถังหนัก T14 ติดตั้งอาวุธหลักคือปืนใหญ่ขนาด 75 มิลลิเมตรแบบ M3 และติดอาวุธรองคือปืนกล Browning M1919 2 กระบอก โดยกระบอกที่ 1 อยู่บริเวณโล่ปืนใกล้ปืนใหญ่ และอีกกระบอกหนึ่งคือกระบอกที่ 2 ติดตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวถัง ซึ่งใช้สำหรับให้แก่ผู้ช่วยพลขับ ในการยิงและเปิดเส้นทางให้กับพลขับนั่นเองครับ และอีกกระบอกหนึ่งอยู่บริเวณเพดานรถ เป็นรุ่น Browning M2 1 กระบอก ซึ่งอยู่บริเวณเพดานรถของรถถังหนัก T14 นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลความหนาของเกราะของรถถังหนัก T14 ถูกแยกออกเป็น 2 ส่วน คือส่วนตัวถังและส่วนป้อมปืน ในส่วนตัวถังด้านหน้าหนา 50 มิลลิเมตร ด้านข้างหนา 50 มิลลิเมตร และด้านหลังหนา 50 มิลลิเมตร ส่วนบริเวณป้อมปืน ด้านหน้าหนา 101 มิลลิเมตร ด้านข้างหนา 101 มิลลิเมตร และด้านหลังหนา 101 มิลลิเมตร ซึ่งนี่คือข้อมูลของเกราะของรถถังหนัก T14 นั่นเองครับ ในส่วนของข้อมูลจำเพาะของรถถังหนัก T14 มีดังนี้ครับ รถถังหนัก T14 มีน้ำหนักทั้งหมด 42.6 ตัน มีความยาว 6.19 เมตร มีความกว้าง 3.17 เมตร และมีความสูง 2.99 เมตร ใช้เครื่องยนต์แบบ Ford GAC V8 ให้กำลังแรงม้าถึง 520 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ 28 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มพิกัด จะมีระยะปฏิบัติการได้ไกลถึง 161 กิโลเมตรนั่นเองครับ มีระบบช่วงล่างเป็นระบบกันการสั่นสะเทือนแบบสปริงก้นหอย ซึ่งพบได้มากสำหรับรถถังสหรัฐอเมริกาอย่าง M4 Sherman นั่นเองครับผม และนี่ก็คือข้อมูลจำเพาะของรถถังหนัก T14 นั่นเองครับ ยุทธวิธีของรถถังหนัก T14 รถถังหนัก T14 นั้นเป็นรถถังหนัก ซึ่งมีความเหมาะสมสำหรับการเป็นหัวหอกในการบุกทะลวงแนวรบของข้าศึก อย่างไรก็ตาม รถถังหนัก T14 มีข้อเสียในเรื่องของความเร็ว มีความเร็วที่ช้า ซึ่งอาจส่งผลต่อในการตกเป็นเป้าของศัตรูได้นั่นเอง แต่ชดเชยมาในเรื่องของเกราะที่มีความลาดเอียงและมีความหนา จึงสามารถสะท้อนกระสุนจากฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเอง ซึ่งโดยรวมแล้วรถถังหนัก T14 นั้นเหมาะสมสำหรับการเป็นหัวหอกในการบุกทะลวงแนวรบของศัตรู เพียงแต่ต้องได้รับการสนับสนุนจากทหารราบ และแนวหลังในการช่วยเหลือยิงคุ้มกันให้กับรถถังหนัก T14 ในการเคลื่อนที่ไปด้านหน้านั่นเองครับ และเจาะแนวรบของข้าศึกนั่นเองครับ ช่วงแสดงความคิดเห็น ในส่วนในความคิดของผมนะครับ ผมคิดว่ารถถังหนัก T14 เนี่ย ถึงแม้จะถูกผลิตออกมาเพียงแค่ 2 คันนะครับ แต่รถถังหนัก T14 เนี่ยสะท้อนให้เห็นในเรื่องของเกราะนะครับ ที่เน้นในเรื่องของความลาดเอียงและความหนา ในการปกป้องชีวิตของพลประจำรถนั่นเองครับ รวมทั้งถึงในการใช้ในการสะท้อนกระสุนจากฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง จึงส่งผลให้ถึงแม้ความเร็วของรถถังหนัก T14 เนี่ยจะมีความเร็วที่ช้า แต่ได้มาในเรื่องของการสะท้อนกระสุน จึงส่งผลให้รถถังหนัก T14 เนี่ยถือเป็นรถถังคันหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในด้านของการป้องกันนั่นเองครับผมจึงคิดว่ารถถังหนัก T14 เนี่ยถึงแม้จะถูกผลิตออกมาเพียงแค่ 2 คัน ก็ถือว่าเป็นรถถังที่มีประสิทธิภาพ และถือว่าเป็นรถถังที่ถูกออกแบบมาได้อย่างลงตัว ซึ่งใช้ในสงครามได้นั่นเองครับผม หากผู้ชมท่านใดนะครับมีความคิดเห็นต่างนะครับ หรือมีความคิดเห็นใหม่ๆเกี่ยวกับรถถังหนัก T14 นะครับ สามารถคอมเมนต์ลงด้านล่างได้นะครับผม ซึ่งผมก็จะลองไปอ่านถึงความคิดเห็นของทุกท่านนะครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรถถังหนัก T14 นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของรถถังหนัก T14 ถ้าผู้ชมท่านใดดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะครับ ให้กดปุ่มไลค์นะครับผม และถ้าหากชอบนะครับ หรือไม่ต้องการพลาดข่าวสารใดๆนะครับ ให้กดปุ่ม Subscribe นั่นเองครับผม และในวันนี้นะครับ กระผม Captain O Story ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขและมีความโชคดีครับผม และกลับมาเจอกันใหม่นั่นเองครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้โชคดีครับ